ครับ วันนี้ของจริง หวาดเหยื่อล่อก่อน
มันมาจาก มันจะไหลไปทางนู้นเราต้องหว่านทางนี้
เอา
เผื่อให้มันไหลไปนู่น
ใช่ไหม
ถ้าเกิดเราหว่านมันก็ เราหว่านไปนู่น เราจะไม่ได้ เราจะต้องรอ เดี๋ยวเราเพิ่งซื้อมาใหม่ กี่บาท
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
วันนี้ลงทุนยี่สิบห้าบาทครับ
ไม่รู้ว่า อันนี้หา
นี่ไงใหม่ครับ
ทำไม ยืมเข้ามา
ปุ๊บปุ๊บ
ประมาณแหหนูนี่แหละ ใหญ่อยู่หาตึ๊บเลย แก้อะไรก่อนนะเฮ้ยตัวนี้เหมือนมันจะขึ้นนะ
ลูกแหหนักเลยครับ
เออหนักกว่างอย
ไม่ไม่ดีอ่ะยิ่งหนักยิ่งดีนะเพราะว่ามันลงเร็ว
ใช่ลงเร็วปุ๊บปลามหนี
นี่ไม่ทัน
ไม่ทัน เฮ้ยมันมันขึ้นแล้วอ่ะนะเต้ย
ไม่ทันเหรอ
เออ โอเคครับ
โอเคประมาณ
เท่าไหร่ครับ เออสองหนึ่งเซนนะดูซิว่า แหตัวนี้เราจะได้ผลงานหรือเปล่า
จริงครับ
เฮ้ยตัวนี้มันขึ้นแล้วนะเนี่ย
ป่ามาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเตรียมแหก่อนนะแป๊บหนึ่งครับ
เฮ้ยฮอป โอ้ มาครับ มาลุ้นกัน นะ ได้ไม่ได้ ล้างก่อน
เตยได้ปลาไม้นะฮะ เอามาแต่ของผม เพิ่งหวานไปเมื่อกี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ใช่ เมื่อกี้มันผิดสูตรไปหน่อย น่ะมันไปขึ้นตรงนู้น ขึ้นตรงนู้นเลย ตรงจะเอาขึ้น ของคุณเต้ยนะ หนาหน้าหน้าตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองไปดู เดี๋ยวลองดูเลยไปลองดูตรงนู้นเลย ป่าตรงตรงฝูงลูกปลาทีเดียวอ่ะให้เลยปลาช่อนนะ
ไหนสิ ครับผลงานเรา วันนี้ วันนี้เราไม่เอาครับเราตัวเล็กเราไม่เอาครับ
เราไม่เอาเยอะ เอาตัวใหญ่
แล้ว แต่ว่าเราไม่ได้เอาที่ใส่มา
เออ ใส่ถุง
ใส่ถุงปุ๋ย
ว่าอยู่ทำไมมีดิ้น
ดูดูสิอุ้ย
เดี๋ยวไปทำแปะซ้าไปเรา
ช้อน
แปะซ้าปลาซ่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวปลดกันก่อนนะ
กดเลยกดเป็นไหม
เป็น
อย่าอย่าอย่าไปใกล้น้ำ เอาจับจับปลาช่อน เดี๋ยวเอาไป โอเค ครับหนึ่งแต้มครับตอนนี้
หนึ่งแต้มนะ
แต้มแรกของเรา
เป็นไงบอกแล้วปลาช่อนอ่ะ เซียนเตยนะเซียนเตยเราอ่ะนะ เมื่อกี้ผมได้ปลาช่อน นะเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อย เซียนเตยก็จอบดูปลาช่อนนะฮะ นะคือผลงานที่ผมได้ นี่ปลาช่อนใหญ่ นี่ฮะปลาช่อนใหญ่ บอกไปเลยถ้าตีกบยางเลย ก็โดนใช้นี้นะ วัดมันแน่ ตอนนี้นะ เซียนเต้ยก็จอบ ดูปลานะ ไอบอลเลยฮะ ใส่น้ำยังไม่นิ่ง รอน้ำนิ่ง เราจะพาไปดูว่า น่าจะไม่เห็นนี่นี่เห็นไหมปลาเล็กเต็มเลย นะฮะ เต้ยเปลี่ยนแผนนะ จะหวานเอาปลาช่อน ที่จะได้หรือเปล่า แถวนี้แหละ กลางๆก็ได้ริมๆก็ได้แล้วแต่ ได้อยู่ เซียนเตอร์ครับ ก็ รอ ถ้าเกิดตรงนี้ไม่ได้เราจะไปฝั่งนู้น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 ตรงนู้นนะ ตรงนี้มีดินไหม ไม่น่าได้นะ จะลองดูว่าจะได้หรือเปล่า ไม้เหรอ ไม่ได้ โอ้โห ปลาไม้ ปลาไม้เสียดายจริงๆ จับไม้เต็มเผาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะปลดก่อนฮะ ผลงานของนาเต้ยนะปลาหลดครับ
ไซส์ใหญ่ๆ
ไซส์อ้วนๆบิ๊กๆโอ้ดูดูตัวดูหน้าดูหน้ามันโอ้นี่ครับคือปลาบดปลาหลดเป็นๆไม่ได้ซื้อจากตลาดนัดนะ
ปลาหลดนาครับ
ใช่ปลาหลดนาครับ น่าจะอะไรกับคูนาตัวเล็กๆปลาเนี้ยแล้วก็มาตรงบ่อเนี้ย เซียนเต้ยกวาดได้นะแต่ผมได้ปลาช่อนยักษ์
ดู ผลงานเรา
ผลงานเราสองตัวนะ
วันนี้เราเน้นใหญ่ครับ
เตอเราเน้นเน้นไซส์บิ๊กไง ครับ
ไซส์เล็กเราปล่อยครับ
ใช้ได้เราปล่อย